อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
โอ้ยเสียงวุ่นวายอะไรกันเนี่ยดิ้งแดงดิ้งแดง
อิทธิพลจากวงร็อกเพี้ยนเพี้ยนนะสิ ลามไปทั้งแก๊งแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ อุ้ยรีบห้ามไว้จะดีกว่านะ
เห็นว่าอยากอัพลงรันกะ channel อะนะ
ไม่ต้องห่วงแล้วข้าจะหยุดเอาไว้ให้ได้ นี่พวกเจ้าอะ
ท่านกาก้า
พวกเจ้าจงฟังข้าให้ดี
พวกเราด้วยเหรอแคท ได้รับกำลังใจแล้วล่ะแคท
กำลังซ้อมอยู่เลยล่ะด็อก
วงดนตรีนาเบิร์
เอ้ยไม่ใช่คือ ก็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 พอใช้ได้อะนะ
เอ๋ ตอนลอร์ดไฟสเตอร์คนที่สามมังกรสุดแกร่งปรากฏตัว
ดูสิทั้งคนกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย สุบารุอย่างนายคงนึกภาพออกใช่ไหม สักวันในนี้จะเต็มไปด้วย fighter มากมาย ทุกคนปรารถนาความแข็งแกร่งพวกพ้องมากมายจะเข้ามาหาฉัน
และดูนายมีเงินทุนนะ
มีสิขอแนะนำให้รู้จัก พวกพ้องของพวกเราเองเขาเป็นคนสนับสนุนเงินทุนให้
เป็นพวกพ้องที่สะดวกใช้ดีนะ
คุโรยาชิกิไดจิโร่
ตระกูลคุโรยาชิกินั่นเหรอ
ใช่แล้ว ฉันเป็นคนออกทุนให้ที่นี่แลกกับการ Lost Light ให้บัดดี้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายฉันกับรันมะวินวินกันทั้งคู่ ถ้าเป็นนายฉันก็ยินดีนะยิ่งแข็งแกร่งก็ยิ่งคู่ควรเป็นพวกพ้อง
นี่ต่อไปเป็นคลิปแบบไหนเหรอ
เออกำลังตัดต่อที่สู้คราวก่อนอยู่
อยากดูเร็วๆจังตื่นเต้นตื่นเต้นและไม่เรื่องสุดเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
ตอนนี้กำลังซ้อมอยู่นะด็อก
เรื่องอะไรเหรอ
เออเออวันนี้ฉันอยากกินพิซซ่าอีกจังเลย
ด้วยเลยล่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยหิวเป็นบ้าเลย
เออมาสโตะ
วันนี้มาทั้งภาคีเลยเหรอเนี่ย
ทุกคนไปวิ่งมาด้วยกันน่ะ
วันนี้เหมาะกับการวิ่งที่สุดแล้ว
ได้เหงื่อดีเป็นบ้าเลยล่ะ
ได้แล้วทานเยอะๆเลยนะ
อืมพิซซ่าหลังวิ่งนี่มันสุดยอด
มาสโตะแมตช์ต่อไปนายเอายังไงเจาะจงใครไปหรือเปล่า
ไม่ละ กำลังรอให้ระบบสุ่มอยู่
ไม่เจอใครที่น่าสนใจเลยเหรอ
<laughs> ก็ฉันไม่รู้ดิว่าใครผ่านเข้ารอบมาบ้าง
ไม่ได้ดูในเว็บเลยงั้นเหรอ
การสู้กับคนที่ไม่รู้จักมาก่อนมันก็สนุกนะ
เมียวเมียว
อ๋อ
รันมะ channel ลงคลิปใหม่แล้วแคท
เอ๋
อ๋อ อ๋อรุ่นพี่
คนรู้จักเหรอ
อ่าเป็นรุ่นพี่ที่แก่กว่าปีหนึ่งก่อนย้ายโรงเรียนมาพวกเราเล่นกันบ่อยๆนะ
คนนี้อยู่ในรอบนี้ด้วยนะ
อ๋อ งั้นเหรอเนี่ย
มือท่อเพราะมาสโตะคุงไม่ดูในเว็บไงล่ะ
จะเล่นคลิปละแคท
รันมะ channel เริ่มแล้ว คราวนี้จะขอแนะนำพวกพ้องอีกคนหนึ่งของฉัน คุรายาชิกิไดจิโร่
บัดดี้ไฟเตอร์ทั้งหลายถ้าปรารถนาความแข็งแกร่ง ก็จงมาหาพวกเรา ฉันหลงไหลในพลังของรันมะกับเดสทรอยเยอร์ที่เป็นบัดดี้ถึงได้มาที่นี่ แล้วก็เพราะรันมะ ทำให้บัดดี้ของฉันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม วินวินไงล่ะ จะใช้ monster กระจอกกระจอกเอาบัดดี้สุดแกร่งมาครองให้ได้ และชัยชนะจะไม่หายไปไหน จงไปรับความแข็งแกร่งมาจากรันมะ พวกเรากำลังรอพวกพ้องอยู่
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
ทำให้บัดดี้แข็งแกร่งขึ้นคือใช้พลังของลอสใช่ไหม
พึ่งของแบบนั้นเพื่อแข็งแกร่งขึ้นมันไม่ดีหรอกไม่ดีไม่ดี
ไปอยู่ฝ่ายรันมะสินะ สมเป็นรุ่นพี่ดี
นายกับหมอนั่นน่ะมีอะไรกันมาเหรอ
เออเออมันก็หลายอย่างอะนะไร้สาระทั้งนั้นเออฉันขอพิซซ่าเพิ่มพวกนายก็เอาด้วยใช่ไหม
นี่พวกนายกินด้วยใช่ไหม
กินดิกินดิ
เอาเอา
เพราะจังวันนี้ไม่ต้องช่วยแม่นะ
เออครับ
ได้ออกแรงเนี่ยมันดีจริงๆเลยล่ะ ดีล่ะเท่านี้ร่างกายก็กลับมา firm แล้วนะ
เชิญพักผ่อนก่อนนะครับ
เอ๊ะ
ผมได้เตรียมของหวานเอาไว้ให้ท่านพารุโกะที่เหน็ดเหนื่อยกับงานบ้านแล้วล่ะครับ
นี่นี่ทำเองหมดเลยเหรอ
หวังว่าจะถูกปากนะครับ
ถ้าถ้ากินหมดนี่น้ำหนักต้องพุ่งกลับไปเท่าเดิมแบบไม่ต้องสืบเลยล่ะไม่ได้นะพารุโกะห้ามแพ้ต่อสิ่งยั่วยวนเด็ดขาดเออแต่ว่าทานแล้วนะคะ
โอ้โห ถึงกับน้ำตาไหลเลยเหรอเนี่ย
เมื่อกี้แม่ทานเค้กไปร้องไห้ไปด้วยแล้วนะ
เอ๊ะมันยังไงนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มาสโตะขอร้องล่ะช่วยสู้กับไดจิโร่เถอะนะ หมอนั่นได้โควต้าร้านแถมยังเป็นพวกพ้องของรันมะด้วย
ยกโทษให้ไม่ได้ต้องเอาคืนเรื่องคราวนั้นให้สาสมเลย
ขอเวลาฉันคิดสักนิดนะ
ฮะมาสโตะ
ฮะ
เจ้าพวกนั้นเคยเป็น monster ของรุ่นพี่ไดจิโร่มาก่อน
เอ๊ะ
นะ
ก็ต้องโค่นหมอนั่นให้ได้
จัดไปเลย
บ้านของรุ่นพี่น่ะรวยมาก จนหลายคนไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย ฉันกับรุ่นพี่ชอบกีฬาเหมือนกัน และฉันก็หลงไหล ในความแข็งแกร่งของรุ่นพี่ ช่วงที่เล่นกีฬาด้วยกันน่ะสนุกมาก รุ่นพี่เองก็ยอมรับในตัวฉันเหมือนกัน มาสโตะ ถ้าพวกเราช่วยกันจะต้องแกร่งสุดยอด ตอนนี้ฉันหมายตาทีมรักบี้ทีมหนึ่งอยู่ ไปด้วยกันมะโอ้ น่าสนุกดีนี่นะ ฉันกับรุ่นพี่เลยเข้าทีมรักบี้เดียวกัน ทุกคนในทีมต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี ถึงจะไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งมากมาย แต่ทุกคนก็พยายามเพื่อเป็นทีมที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันสนุกมากๆแต่ว่า เออ ไม่เป็นไรเฮ้ย ลูกแบบนี้ยังรับไม่ได้อีก เจ้าพวกนั้นไม่ได้เรื่องแล้วล่ะ โทษทีนะมาสโตะฉันมองผิดไปฮะ ทีมนี้เคยแข็งแกร่ง แต่เป็นเพราะรุ่นพี่ที่เพิ่งจบไป ไม่อยากเชื่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราก็แข็งแกร่งขึ้นมากนะ พวกเราเหรอ พวกเราน่ะแข็งแกร่งกันอยู่แล้วส่วนพวกนั้นน่ะกระจอกซ้อมแข่งคราวหน้าคงแพ้ยับ ต้องชนะสิด้วยทีมเวิร์คของพวกเรา ฉันจะพยายามส่งลูกให้แต่นายส่วนนายก็วิ่งเข้าล่ะเออ อ๋อ
สะใจมากเลย
สุดยอดเลยลูกนั้นอย่างสวยเลย
พวกนาย เงยหน้าขึ้นเถอะ เกือบจะเทียบฉันทีมแกร่งขนาดนั้นได้เลยนะ คราวหน้าชนะได้แน่
มาสโตะ
พูดมากอะไรเนอะมาสโตะ
เออเอา
เจ้าพวกนี้ไม่ชนะหรอก พี่พูดอะไรเนี่ย นายพยายามได้ดีแต่สุดท้ายก็แพ้เพราะพวกนี้มันกระจอก
พวกเราอาจจะไม่เก่งเท่าคุณไดจิโร่กับมาสโตะคุง
แต่ก็พยายามทำตามทั้งคู่เพื่อพัฒนาตัวเองนะโธ่
ฉันบอกว่าพวกแกเป็นตัวถ่วงไงล่ะ อ๋อ ดีแล้วที่นี่เป็นแค่แข่งซ้อมมาสโตะ เราไปหาทีมอื่นอยู่กันดีกว่า โทษทีนะ รุ่นพี่ไปคนเดียวเถอะว่าไงนะ เพราะว่าผม จะวิ่งไปพร้อมทุกคน จากนั้นก็ไม่ได้เจอรุ่นพี่เลย และพอผ่านไปสักเดือนหนึ่ง ฉันก็ได้สู้กับรุ่นพี่ในทัวร์นาเมนต์บัดดี้ไฟท์ มาสโตะ อาจจะต้องเสียใจที่หักหลังฉัน Draw Charge and draw ได้ตำนานราชันมังกร ศึกนั้นฉันเป็นฝ่ายชนะแต่ว่า เพราะพวกกายมันกระจอก การ์ดที่รุ่นพี่ทิ้งมาวันนั้น ก็คือเจ้าพวกนั้น
หาซื้อการ์ดบัดดี้ไฟท์ได้ที่ร้านการ์ดชั้นนำ ร้านนายอิน ซีเอ็ดบุ๊ค บี ทู เอส เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาที่ร่วมรายการ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ kidzandkai.com
ฉันสงสารเลยออกตามหา แล้วรับมาอยู่ด้วย
แบบนี้นี่เอง
แล้วจากนี้คิดจะทำยังไงต่อล่ะ
จริงๆแล้ว อยากให้เจ้าพวกนั้นอโหสิที่เคยโดนทิ้ง แต่ว่าฉันจะลองท้ารุ่นพี่ดู
ถ้างั้น
การไปอยู่ฝ่ายรันมะ ก็แปลว่าบัดดี้โดนลอสไลท์ใช่ไหมล่ะ ฉันอยากลองสู้กับพลังของลอสอะไรนั่น สักครั้งเหมือนกัน
อืม
อืม
มาสโตะ
ที่นี่คือการ์ดช็อปแลมพาร์ดค่ะศึกวันนี้เริ่มขึ้นแล้ว
ศึกตัดสินทีมบัดดี้ไฟเตอร์รอบคัดเลือกที่สองจู
ไฟเตอร์ในวันนี้ได้แก่เทพแห่งกีฬาริคุโอมาสโตะพบกับทายาทตระกูลคุโรยาชิกิผู้ร่ำรวยคุโรยาชิกิไดจิโร่ค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานนะมาสโตะ ยังเล่นบัดดี้ไฟท์เหมือนเดิมสินะอืม แค่ไม่นึกว่าจะมาท้าฉันตอนนี้ฉันมีบัดดี้ที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่กับตัว
พวกเรารู้เรื่องแล้วแคท
เป็นศึกที่จะแพ้ไม่ได้ด็อก
ฉันก็ตาสว่างขึ้นมาเลยระเบิด
สู้เขานะครับพี่มาสโตะ
เพียงสว่านคือโซ่แห่งสายสัมพันธ์โรมิไนส์เฮ้ยไฟล่อภาคีสายสัมพันธ์ไม่ต้องการผู้อ่อนแอมีแค่ราชาผู้แข็งแกร่งเหนือคนอื่นก็เพียงพอโดมิไนส์จอมจักรพรรดิขั้นแม็กซ์
บัดดี้ไฟ
Raise the flag Ancient World Ancient World มาดัสเดอากิโตะจอมพิชิตเซอร์เบลิออส
นักสู้ไดจิโร่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน
Draw Charge and draw จงคุกเข่าลงต่อหน้าพลังอันยิ่งใหญ่ buddy call ผู้พิชิตเซอร์เบลิออสไปช่องกลางเซอร์เบลิออสมี skill เทียบเท่ากองทัพ เจ้านี่มี power กับ defense แปดพัน มีสอง critical ก็จริง แต่ถ้าในสนามมีแค่เซอร์เบลิออส power กับ defense เพิ่มขึ้น สองพัน critical เพิ่มหนึ่ง
อะไรคะเนี่ยเริ่มมา monster สุดทรงพลังก็ลงสนามเลย
จากนั้นใช้ skill ของเซอร์เบลิออสนำโอเวอร์เคสขึ้นมือร่ายติดตั้งโอเวอร์เคสจงดูไว้ให้ดี นี่คือเวลาที่เซอร์เบลิออสกลายเป็น monster ที่แข็งแกร่งที่สุด ประเดิมด้วยหนึ่งหมัดก่อนเลย เฮ้อเอา skill ของโอเวอร์เค เมื่อจบ turn สามารถให้เซอร์เบริออสพัฒนาร่างได้ เซอร์เบริออสพัฒนาเป็นจอมทรราชเซอร์เบริออสออก power หนึ่งหมื่นห้าพัน defense หนึ่งหมื่น มีสาม critical แต่ defense จะเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน จนจบ turn ต่อไป ด้วย skill เทียบเท่ากองทัพ การ์ดนี้จะไม่ถูกทำลายด้วย skill ไม่ถูกส่งขึ้นมือ และไม่ถูกสั่งให้ rest ว่าไงนะ
เพิ่มอีกหมื่นห้าพันงั้นเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
Defense ตอนนี้ สองหมื่นห้าพัน
skill ของเซอร์เบริออสออกนำแม็กซ์ดราก้อนหนึ่งใบขึ้นมือ
นักสู้ไดจิโร่พัฒนาร่างให้ monster แล้วจบ turn ค่ะ
Draw Charge and draw ขอมาสุรุไปช่องกลาง ใช้ skill เพื่อสวมใส่ วาย เอ็กซ์ เฮ้ย เฮ้ย คอฮาระฮาระไปช่องซ้าย
ไดจีโร่จำพวกเราได้ไหมนี่
เฮ้ย มาสโตะอย่าบอกนะว่านาย รับพวกเขามาอยู่ด้วย ไม่ใช่แค่นี้นะ ทั้งทาเทงามิคาอินะจิเซนโจฮาคุ ฮะ นายมันหมดค่าแล้วจริงๆ เอาปลาซิวพวกนั้นมาอยู่ด้วยแล้วท้าทายฉันเนี่ยนะ
ว่าไงนะ
พวกพ้องของฉันไม่ใช่ปลาซิวสักหน่อย บัดดี้คอขวานอัศนีอากิโตะไปช่องขวา
ฮาระฮาระมาสรุมาแสดงสายสัมพันธ์ของพวกเราให้มันเห็นกัน
สายสัมพันธ์งั้นเหรอ
ใช่แล้วพวกเราคือภาคีมังกรสายสัมพันธ์คือทีมของมาซาโตะไงนี่
อย่าทำให้ฉันหัวเราะหน่อยเลยร่าย ประกาศิษย์ราชันเพลิงวายุผู้พิชิต อะไรนะ
อะไรคะเนี่ย monster กับ item ที่เพิ่ง call สดๆร้อนๆโดน rest บนสนามเลย
ฉันแค่อุดปากพวกปลาซิลที่ critical สู้เซอร์เบริออสไม่ได้เท่านั้นเองเฮ้ย
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นายจบเธอแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น จอมทรราชเซอร์เบริออสออกพัฒนาร่างเป็นจอมทำลายเซอร์เบริออสซีด
skill ของโอเวอร์เครสสเบริออสพัฒนาร่างอีกแล้วค่ะ
skill ของเซอร์เบริออสซีดนำแม็กซ์ดราก้อนหนึ่งใบขึ้นมือ ว่าไงล่ะมาสโตะ อยู่กับ monster กระจอกก็เป็นแบบนี้ละนี่พวกพ้องของฉันไม่ได้กระจอกนะยังจะพูดอีก เมื่ออยู่ในร่างเซอร์เบริออสซีด จะมี power สองหมื่นห้าพัน defense หนึ่งหมื่นห้าพัน มีสี่ critical จงรับรู้พลังอันต่างชั้นนี่ไว้ซะ โจมตีมาสุรุ ร่ายภาคีมังกรสายสัมพันธ์ผู้เป็นอมตะ
นักสู้มาสโตะป้องกันการโจมตีด้วยเวทมนต์พลังชีวิตเพิ่มสี่หน่วย
ขัดขืนไปก็เปล่าประโยชน์ double attack เซอร์เบริออสซิดมี skill penetrate เตรียมใจเอาไว้ซะ
มาสโตะฉันขอโทษ
Triple Attack นายเคยเป็นคนที่คู่ควรกับคำว่าพวกพ้องแท้ๆแล้วทีนี้ก็คงรู้ซึ้งสักที ว่าฉันเลือกถูกทางแล้ว เจ้าพวกนี้ไม่ชนะหรอก รุ่นพี่พูดอะไรเนี่ย นายพยายามได้ดี แต่สุดท้ายก็แพ้เพราะพวกนี้มันกระจอก ฉันจะใช้เฉพาะ monster สุดแกร่งเท่านั้น จอมทำลายเซอร์เบริออสซีดพัฒนาร่างเป็นจอมจักรพรรดิเซอร์เบริออส power สามหมื่น defense สองหมื่นมีสี่ critical นี่คือร่างที่แท้จริงของบัดดี้ฉัน นี่สินะพลังแห่งลอส ฉันจะบอกให้ว่าเวลาอยู่กับทีมห่วยๆและมันถ่วงแข้งถ่วงขาแค่ไหน skill ของเซอร์เบริออสลอสทำลายการ์ดทุกใบในสนามนาย จงรับ damage เท่าจำนวนการ์ดไร้ประโยชน์ไปซะ
มาซาโตะฉันขอโทษ
นี่คือพลังของแม็กซ์ดราก้อนนักสู้ไดจิโร่แข็งแกร่งจนน่าตะลึงเลยค่ะ นักสู้มาสโตะโดน skill จนแทบจะยืนไม่เป็นแล้ว
ไม่นะ เสียทั้ง monster แล้วก็ item
พลังชีวิตเหลือหน่วยเดียว พี่มาซาโตะ
ยังหรอก มาซาโตะน่าจะยังมีวิธีสู้เหลืออยู่นะ ไม่ขึ้นมือหรอก
หลังสู้กันเสร็จ นายคงทิ้ง monster กระจอกพวกนั้นละสินะ ถ้ารู้ตัวว่าผิดพลาดก็ต้องรีบแก้ไข จะมาขอร้องฉันหรือรันมะก็ได้ ยังหรอกนะ การต่อสู้มันยังไม่จบ ร่ายตำนานราชันมังกร ขอขวาดัสนีสไปโร่คิงอากิโตะไปช่องกลาง
ให้มาสโตะไปขอร้องรันมะงั้นเหรออย่ามาดูถูกกันดีกว่านะ
คิงอากิโตะโจมตีเซอร์เบริออสลอส
เออ
ทำอะไรเปล่าประโยชน์
ต่อให้ใช้ Dragon Share ทั้งหมดก็ยังโค่นเซเบริออสไม่ลงเลยค่ะ แต่ก็ทำให้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นมา
Double Attack
เออ
โง่เง่าสิ้นดี
จากนั้นประกาศจบ turn ค่ะ
เซอร์เบริออสลอสโจมตีคิงอากิโตะ
มาสโตะ
Double Attack Triple Attack จบกันแค่นี้ละได้ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ผู้เป็นอมตะยกเลิกการโจมตีน่าเสียดายนะจะได้มี quadruple attack
อ๋อ quadruple attack งั้นเหรอ
ลงมือเซเบริออสลอส
มาสโตะ
จบเกมผู้ชนะคุดายาชิกิไดจิโร่ไม่เสียเลยสัก damage เป็นชัยชนะสมบูรณ์แบบค่ะ
สุดยอด
เพราะพวกเราบอกให้ไปท้าไดจิโร่โดยไม่คิด
มาสโตะเลยต้องเจอเรื่องน่าอับอายแบบนี้
ไดจิโร่พูดถูกแล้วล่ะพวกเราเป็นตัวถ่วงจริงๆเลยนี่
พวกนายเงยหน้าขึ้นได้แล้ว
พวกเราคงมองหน้ามาสโตะไม่ได้อีกแล้ว
แล้วพวกนายจะไปอยู่ฟรีที่บ้านยูกะหรือยังไง
เอ๊ะ
ฮะ
กลับมาแล้วเหรอครับ
ท่านยูกะท่านกาก้า
แบบนี้ก็
ไม่น่าจะไหวนี่
เยี่ยมเงยหน้ากันแล้วนะพวกเราไม่ได้เลือกผิดสักหน่อย
มาซาโตะ
ฉันเองก็เจ็บใจ แต่ก็รู้จักพลังของลอสแล้ว เป็นการต่อสู้ที่องอาจมากพวกเรายังแข็งแกร่งขึ้นได้อีกรวมพลังของทุกคนเป็นหนึ่งและพยายามพวกนายคือพวกพ้องของฉันคือภาคีมังกรสายสัมพันธ์
มาซาโตะ
มาซาโตะ
รุ่นพี่คงเข้ารอบแน่ๆแต่รอบนี้มันยังไม่จบพวกเราต้องชนะและตามไปเพื่อโค่นรุ่นพี่ไดจิโร่ในรอบหน้า ไงเล่า
พวกนายมาร้องมาร์ชภาคีกันหน่อย
ได้เลย
มาสโตะพ่ายแพ้เป็นความพ่ายแพ้สมบูรณ์แบบที่หาข้ออ้างอะไรไม่เจอแต่ว่าพวกเขาก็ไม่เคยสิ้นหวังเปลี่ยนความเจ็บใจในวันนี้เป็นพลังสร้างสายสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นอีกแข็งแกร่งขึ้นมาซี่มาสโตะแล้วก็ภาคีมังกรสายสัมพันธ์เย้
มีคลิปหลุดของรันมากับซูบารุอยู่ด้วยกัน หรือซูบารุจะไปอยู่ฝ่ายนั้น ตอนต่อไปพวกพ้องแห่งลอสคนใหม่ไปลุยกันกาก้าบัดดี้ไฟ รันรันโบร
ทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษ
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ จอมจักรพรรดิเซเบริออสลอสเป็น Max Dragon size หก Power สามหมื่น Defense สองหมื่น มีสี่ Critical มี skill Quadruple Attack กับ Penetrate ส่วน skill เทียบเท่ากองทัพ ถ้าในสนามฝ่ายเรามีแค่การ์ดใบนี้ จะไม่ถูกทำลายด้วย skill อีกฝ่าย ไม่ถูกส่งขึ้นมือ และไม่ถูก rest
เมื่อลงสนามทำลายการ์ดอีกฝ่ายทุกใบ แล้วทำ damage เท่าจำนวนการ์ด เป็น monster ที่แข็งแกร่งมาก แต่ว่าเนื่องจากเป็นไซส์หกจึงเข้าได้ก็ต่อเมื่อมี Overcrest ติดตั้งอยู่เท่านั้น
การ์ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็
อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
ตาม ต่อไป